ความสดใสรู้สึกสดชื่นตาทุกครั้งที่ได้พบเห็น คอลเลกชัน Rainbow Glam เนี่ยนะคะ ได้ไอเดียมาจากฟ้าหลังฝนค่ะ ที่ก็บ่งบอกถึงความสดใสนะคะ เป็นตัวแทนของสีที่ทำให้รู้สึกสดชื่น แล้วก็ตื่นตาทุกครั้งที่ได้พบเห็นค่ะ คอลเลกชันนี้นะคะ ได้รับความสนใจจากสื่อต่างประเทศเป็นอย่างมากเลยค่ะ โดยแบรนด์ AngelysBalek นะคะ ได้รับเชิญเข้าร่วมงานประกาศรางวัล CFDA หรือว่า Council of Fashion Designers of America เป็นงานประกาศรางวัลอันทรงเกียรติของคนในวงการแฟชั่นนะคะ เป็นงานที่ดีไซเนอร์ทุกคนใฝ่ฝันค่ะ ซึ่งแบรนด์ AB นะคะ ก็ได้มีโอกาสแต่งตัวให้นักร้องและนางแบบชื่อดังระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น Cindy Bruna Hannah Ferguson และ Nadine Riopo พวกเธอได้ปรากฏกายบนพรมแดงที่ได้สวมใส่ชุดจาก Collection Rainbow Glam ซึ่งก็เรียกเสียงฮือฮาจนเกิดเป็นกระแสดังทั่วโลกเลยล่ะค่ะ และยังได้รับเลือกให้เป็น Best Dress อีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเครื่องพิสูจน์ความสำเร็จสำหรับ Collection Rainbow Glam ค่ะ ที่ก็ได้พา AngelysBalek นะคะ ไปเป็นที่ยอมรับในระดับโลก